craft หีบไอเทมยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ กลับมาพบกันในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง craft หีบกันดูบ้างนะฮะ ว่าหีบในเกมจะ craft ยังไงนะครับ โอเคนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ยากเลยนะครับสำหรับการ craft หีบภายในเกมนะ แต่ว่าเพื่อนๆคงสงสัยนะครับว่าอ้าวแล้วหีบข้างบ้านเนี่ยทำอะไรได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นเกมมาเขาก็มีหีบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าหีบที่อยู่ข้างบ้านเรานั้นนะฮะมีไว้สำหรับขายของนั่นเองนะ อย่าเผลอใส่ไอเทมเข้าไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันถัดไปเนี่ยของของเราก็จะหายนะครับ แล้วถูกนำไปขายแทนนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจึงจำเป็นที่จะต้อง craft หีบมาไว้เก็บไอเทมในเกมครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวิธี craft หีบกันเลยนะฮะ หีบใส่ของนะครับ ให้เพื่อนๆกดปุ่ม T ขึ้นมาเลยครับ เมื่อเรากดปุ่ม T นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างในการ craft แบบนี้ฮะ โอเคทันนะครับ กด T ขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ หลังจากนั้นเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าแถบด้านบนจะมีไอเทมหลายชนิดเลยนะครับ ให้เราไปที่ Makeshift Chest ครับ นั่นก็คือไอคอนรูปหีบช่องที่ 5 นะฮะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ กดคลิกไปดูเลยนะครับ เขาก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าเจ้า Makeshift Chest เนี่ยใช้อะไรในการทำบ้างครับ นั่นก็คือไม้แล้วก็ขยะครับ ไม้ที่เขาต้องการ 25 ครับ ขยะที่เขาต้องการ 10 ครับ เพราะฉะนั้นไม่รอช้านะครับ ไปหาไอเทมกันเลยฮะ ก็อย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่าไอเทมพวกนี้หาไม่ยากเลยนะฮะ หน้าบ้านเรานั่นเองครับ ไปตัดต้นไม้เลยครับ แล้วก็ไปขุดขยะขึ้นมาเลยฮะ เมื่อเพื่อนๆได้ของครบแล้วนะครับ กด T ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ ไปที่รูปหีบนะครับ คราวนี้จะเห็นได้เลยนะครับว่าไอเทมของเราเลยที่เขาต้องการแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกดคลิกซ้ายได้เลยครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะ craft หีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะครับไอเทมรูปหีบเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะลากรูปหีบของเรานะฮะลงไปที่backpack ข้างล่างได้นะครับ เพื่อทำการติดตั้งครับ ครับหลังจากที่ผมลากรูปหีบลงมาแล้วนะฮะจะเห็นได้เลยนะครับว่าไอคอนด้านล่างของผมเนี่ยมีรูปหีบขึ้นมาให้ใช้แล้วนะครับ ผมก็แค่กดใช้นะฮะหลังจากนั้นมันก็จะขึ้นมาให้เราวางตำแหน่งนะครับว่าเราอยากจะวางหีบไว้ตรงไหนนะครับ ผมเลือกวางไว้หน้าบ้านอย่างนี้เลยนะฮะนี่นะครับ กดวางไปเลยนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เราก็จะมีหีบขึ้นมาใช้แล้วนะฮะเพื่อนๆสามารถที่จะลากไอเทมในตัวขึ้นไปใส่ในหีบได้เลยนะครับ ไม่ยากเลยนะฮะ โอเค อย่าลืมนะครับ ไปลอง craft หีบกันดูนะฮะ ส่วนยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน และเดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ใน Coral Island แน่นอนครับ ส่วนยังไง